หน่อไม้เป็นของแสลง คนเป็นมะเร็งห้ามทาน จริงหรือไม่ เดี๋ยวมาฟังคำตอบกันครับ สวัสดีครับ รู้สู้มะเร็งกับผมหมอหมูนะครับ หัวข้อนี้เป็นเรื่องของหน่อไม้กับเรื่องของมะเร็งนะครับ ผมว่าหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่หลายคนรอคอย แล้วจริงๆแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเคยได้รับ ข้อมูลมาว่า คนเป็นมะเร็งนะ ห้ามทานหน่อไม้นะ ทานแล้วอาการจะกำเริบนะ ทานแล้วเดี๋ยวว่าโรคมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมันจะรุนแรงมากขึ้น จริงเหรอ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับหน่อไม้กันก่อน แล้วค่อยๆตอบคำถามไปทีละประเด็นทีละประเด็นนะครับ หน่อไม้ถือเป็นอาหารอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนชอบรับประทานมากๆครับ แล้วก็เรามาเริ่มทำความรู้จักกับหน่อไม้คืออะไรจริงๆเหมือนกับเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนเนาะ เพราะว่าจริงๆผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักหน่อไม้กันอยู่แล้ว แต่ก็จำเป็นต้องพูดนะครับ ก็คือว่าหน่อไม้ก็คือเป็นหน่ออ่อนนะครับ ที่กำลังจะกลายเป็นต้นไผ่นะ ออกมาจากรากเหง้าของตัวไผ่นะครับ ลักษณะของ หน่อไม้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะทรงเป็นทรง สามเหลี่ยมเหมือนพีระมิดนะครับ แล้วก็ลักษณะเนื้อก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะครับ แล้วก็มีลักษณะ เวลาเคี้ยวแล้วจะกรุบกรับกรุบกรับนะครับ ก็เป็นที่ชื่นชอบนะครับ รสชาติก็ค่อนข้างจะถูกปากกับคนไทยนะครับ ทีนี้ก็ มาดูเรื่องของสารอาหารที่อยู่ในส่วนของหน่อไม้กันก่อนนะครับ ก็อย่างที่ผมให้เห็นดูในรูปนะครับ ก็จะสังเกตว่าในหน่อไม้นั้นให้พลังงานค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือมีไฟเบอร์ค่อนข้างเยอะ มีสารอาหารอย่างอื่นนะครับ วิตามินเกลือแร่อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารที่มีคุณค่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวของไฟเบอร์ก็ยังช่วยลดความเสี่ยงของเรื่องของมะเร็งลำไส้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เนื่องจากอาหาร ตัวของหน่อไม้เนี่ย ไม่ได้ให้พลังงานเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังจะลดความอ้วนนะครับ หรือลดน้ำหนักอยู่นะครับ สำหรับรูปแบบของการทานหน่อไม้นะครับ ก็จะมีการรับประทานอย่างที่เราทานกันอยู่ทุกวันเนี่ยอยู่ด้วยกัน2รูปแบบนะครับ แบบแรกก็คือรับประทานเป็นหน่อไม้สด นะครับ อันที่2ก็คือทานเป็นหน่อไม้ดอง ทีนี้มาพูดถึงแบบแรกก่อนนะครับ แบบแรกก็คือหน่อไม้สดนะครับ หน่อไม้สดนี่ก็คือเราเอาหน่อไม้ที่เราได้เนี่ยนะครับ ไปทำการปรุงให้สุกนะครับ ซึ่งตรงนี้มีข้อมูลจากกรมวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นะครับ บอกว่าในหน่อไม้ดิบ นะครับ ก็คือหน่อไม้สดที่เรามาทำนั่นแหละครับ มีสารไซยาไนด์อยู่ ซึ่งสารไซยาไนด์ตรงนี้เนี่ย ถ้า เราได้รับเข้าไปเนี่ย ตัวสารไซยาไนด์เนี่ยจะไปแย่งกับออกซิเจนในการจับกับฮีโมโกลบิน ซึ่งอยู่ในเม็ดเลือดแดงนะครับ ถ้ารับประทานในปริมาณน้อยๆ ก็จะขับออกทางปัสสาวะได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้ารับประทานในปริมาณมากๆ การที่ไปแย่งจับตรงนี้ก็จะทำให้เรามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการนำออกซิเจนไปใช้ในร่างกายนะครับ ก็อาจจะทำให้เราเป็นลมหมดสติถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ วิธีการแก้ ทำอย่างไรนะครับ ก็มีข้อมูลว่าถ้าสมมุติว่าเรานำหน่อไม้ไปต้มน้ำเดือด สัก 10 นาที สารไซยาไนด์จะลดลงไปได้ 90.5% นะครับ เพราะฉะนั้นก็เราก็สามารถทานหน่อไม้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็คือปรุงตามรูปแบบที่เราต้องการนะครับ ส่วนแบบที่2นะครับ หน่อไม้ดองนะครับ หน่อไม้ดองก็เป็นการนำหน่อไม้สด นะครับ แล้วเราก็ไปทำการดองเอาไว้นะครับ เพื่อทำให้เราสามารถเก็บได้นานขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยมันยังทำให้เกิดกลิ่น แล้วก็เกิดรสชาติที่หลายๆคนชื่นชอบและชอบทานมากกว่าหน่อไม้สดอีก แต่ทีนี้เนี่ยในกระบวนการที่จะไปทำการที่จะดองของหน่อไม้ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากเก็บไว้เป็นเวลานานพอสมควรเนี่ยอาจจะมีการปนเปื้อนของแบคทีเรียนะครับ ซึ่งการปนเปื้อนตรงนี้เนี่ยถ้าเราไปทำไม่สะอาดพอไม่สุกพอนะครับ เราอาจจะได้รับเชื้อแบคทีเรียตรงนั้น ก็จะมีปัญหากับระบบทางเดินอาหารนะครับ อาจจะทำให้ท่านเนี่ยเวลาที่ได้รับประทานเข้าไปแล้ว อาจจะเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียได้นะครับ และนอกจากนั้นยังมีแบคทีเรียตัวสำคัญก็คือ Clostridium botulinum ซึ่งเขาจะผลิตสารที่ เรียกชื่อว่าโบทูลินนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือตัวที่เราเอาไปฉีดโบท็อกซ์ที่หน้าเนี่ยแหละครับ ซึ่งสารตัวนี้เนี่ย มันจะมีฤทธิ์ต่อกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับจะมีปัญหาเวลาทานเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องหนังตาตกพูดไม่ชัดนะครับ หรือรุนแรงถึงขั้นหายใจไม่ออกและอาจจะเสียชีวิตนะครับ หลายๆคนอาจจะพอจำข่าวได้ว่ามีข่าวว่ามีคนกินหน่อไม้ดอง หน่อไม้ปี๊บเนี่ยแหละฮะ แล้วก็เสียชีวิตก็มาจากตัวนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องปรุงให้สุกนะครับ ถึงจะลด ความเสี่ยงตรงนี้ไปได้นะครับ ทีนี้ก็มาถึงความเชื่อแล้วนะครับ เรื่องของหน่อไม้นะครับ เรื่องของหน่อไม้เนี่ยมีความเชื่อหลายโรคมากเลยนะครับ อันแรกก็คือ หน่อไม้เนี่ย คนที่ผ่าตัดหลังคลอดห้ามทาน อันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่จริงครับ ทานได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไร ความเชื่อที่2นะครับ คนเป็นเบาหวาน ห้ามทานหน่อไม้ ซึ่งจริงๆแล้วหน่อไม้ไม่ได้มีผลกับระดับน้ำตาลเลยครับ เพราะนั้นคนที่เป็นเบาหวาน ทานหน่อไม้ได้ครับ ความเชื่อที่3นะฮะ ผู้หญิงที่ มีฤดูขาว นะครับ ห้ามทานหน่อไม้ ความเชื่อนี้ก็ ผิดเหมือนกันนะครับ หน่อไม้ไม่ได้มีส่วนอะไรกับฤดูขาวเลยนะฮะ ถึงท่านจะเป็นท่านก็สามารถทานได้ครับ ความเชื่อที่4นะฮะ คนที่เป็นโรคตับ ตับอักเสบ ไม่สามารถทานหน่อไม้ได้ ความเชื่อนี้ก็ผิดเช่นกันนะฮะ ทานได้ครับ ไม่ได้มีผลอะไรกับโรคตับของท่านเลยครับ ส่วนข้อ5เนี่ย สำคัญมากเลยนะครับ หน่อไม้ เป็นของแสลงสำหรับมะเร็ง ถ้าท่านทานไปแล้วเนี่ย มะเร็งท่านอาจจะก้อนโตขึ้น มะเร็งท่านอาจจะกระจายมากขึ้น อาจจะทำให้กำเริบ หรืออะไรก็แล้วแต่ ข้อเท็จจริงก็คือ ไม่จริงครับ หน่อไม้ไม่ได้มีผลอะไรกับมะเร็งเลยครับ ท่านสามารถทานหน่อไม้ได้ครับ นะฮะ แต่ผมเติมข้อควรระวังนิดนึงนะครับ ถึงแม้ท่านว่าจะได้รับทราบข้อมูลว่าหน่อไม้นั้นมีประโยชน์นะครับ แล้วท่านก็ปรุงให้สุกให้สะอาดแล้ว แต่ยังมีอยู่ 2 กลุ่มคนนะครับ ที่ต้องระวังในการรับประทานอย่ารับประทานมากจนเกินไปนะครับ กลุ่มแรกก็คือคนที่ป่วยเป็นโรคเกาต์ครับ เนื่องจากว่าในหน่อไม้นั้นมีสารพิวรีนนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดกรดยูริกได้ ก็อาจจะทำให้โรคเกาต์นั้นกำเริบได้นะครับ ส่วนที่2ครับ ก็คือคนที่ป่วยเป็นโรคไตครับ สารพิวรีนก็มีผลเหมือนกัน ทำให้ยูริกสูงนะครับ ซึ่งก็จะมีผลต่อคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องโรคไตนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าในกลุ่มคนที่ควรระมัดระวังก็ควรจะต้องพิจารณาที่จะทานให้น้อยนะครับ ทานแต่พอประมาณนะครับ ส่วนคนที่เป็นคนปกติ หรือแม้แต่ผู้ป่วยมะเร็งที่รักษาหายแล้วนะครับ ถึงแม้จะไม่รักษาหายก็ตาม แต่ว่า เวลาทานเนี่ยก็คงจะต้องทำให้สุกให้สะอาดนะครับ แล้วก็พยายามทานอาหารเนี่ย ให้มันมีความหลากหลาย หมุนเวียนนะครับ ไม่ทานอย่างใดอย่างหนึ่งซ้ำไปซ้ำมานะครับ ตรงนี้ก็ทำให้ท่านเข้าใจว่าการทานหน่อไม้นั้น ไม่ได้มีผล กับเรื่องของมะเร็ง ท่านก็จะได้มีความสุขกับการรับประทาน เช่นท่านอยากจะทานหน่อไม้สักมื้อหนึ่ง ทานเลยครับ ท่านอยากจะทานหน่อไม้ร่วมกับเพื่อนๆ อาจจะทำแกง ทำต้ม ทำทอด ทำอะไรก็แล้วแต่ อยากทานใช่ไหมครับ ทานเลยครับ สำหรับวันนี้เนื้อหาสาระก็คงจะครบถ้วนแล้วนะครับ ก็ผมเชื่อว่าทำให้หลายคนสบายใจ แล้วก็สามารถรับประทานหน่อไม้ได้อย่างมีความสุขนะครับสำหรับท่านที่ยังมีคำถามนะครับ เรื่องเกี่ยวกับอาหารทานกินนะหรือแม้แต่เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เขาว่ากันว่าห้าม เขาว่ากันว่าไม่ควรทาน ไม่ควรทำนะฮะท่านสามารถคอมเมนต์ที่ข้างใต้นี้ได้เลยนะครับ แล้วผมจะรวบรวม ค่อยๆทยอยนำมา อธิบายให้กับท่านนะครับ แต่ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ เนื่องจากการจัดทำเนี่ยมีความยุ่งยากใช้เวลานานพอสมควรและผมทำคนเดียวนะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะช้านิดนึง ขอให้เห็นใจแล้วก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆตอบทีละนิดนะครับ สำหรับท่านที่ยัง ไม่ได้ติดตาม Line Official หรือ YouTube หรือ Facebook หมอหมูสู้มะเร็งนะครับ ท่านก็สามารถไป กดติดตามจากด้านใต้นี้ หรือสแกน QR Code เป็น Line Official หมอหมูสู้มะเร็งนะครับ ท่านก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารที่เผยแพร่นะครับ อย่างครบถ้วนนะครับ ส่วนท่านที่ อยากจะเข้าไปพูดคุย แลกเปลี่ยนให้กำลังใจกับกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งโดยตรงนะครับ ท่านก็สามารถจะ search ในกลุ่ม รู้สู้มะเร็งเต้านม by หมอหมูได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะได้มีการแลกเปลี่ยนพูดคุยสำหรับผู้ป่วยด้วยกันนะครับ และผมก็จะเข้าไปร่วมตอบคำถามด้วยนะครับ ท่านก็จะได้รับทั้งกำลังใจได้รับทั้งความรู้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะไปกดติดตามแล้วก็เข้าร่วมนะครับสำหรับวันนี้ผมว่าข้อมูลข่าวสารก็ครบถ้วนแล้ว ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ